ทำนายฝัน สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงความฝันเรื่องฝันว่าวิ่งไล่จับคนนะคะ ในความฝันนั้นใครก็ตาม ถ้าเกิดเราวิ่งไล่จับเขาเอาเป็นเอาตายจะด้วยความแค้นหรือด้วยอะไรก็ตามนะคะ เขาจะเป็นหัวขโมยหรืออะไรก็ตามแต่บอกได้เลยว่าความฝันแบบนี้มีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีนะคะ พูดถึงเรื่องความรักกันก่อน คนโสดช่วงนี้ยังไม่เหมาะกับการมีแฟน คนโสดช่วงนี้รักใครชอบใครก็กินแห้วนะคะ บางคนอาจจะถูกหลอกใช้ด้วยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะถูกคนที่เข้ามาผัวพันนั้นหลอกโดยเฉพาะเรื่องทรัพย์สินให้ระวังไว้ด้วย ส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้วช่วงนี้ให้สังเกตนะคะว่าแฟนของเรานั้นค่อนข้างที่จะมึนตึงค่อนข้างที่จะอารมณ์ไม่ดีคุยกับเราก็เหมือนจะทะเลาะ เกณฑ์ที่คนรักจะรู้สึกรำคาญเราก็มีนะคะในความฝันนี้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องการงานบ้างนะคะ ให้ระวังไว้เรื่องหนึ่งก็คือว่าเรื่องคำพูดคำจาของเราในที่ทำงาน ฝันแบบนี้ฝันว่าวิ่งไล่ใครสักคนหนึ่ง วาจามีส่วนทำให้บรรยากาศในการทำงานนั้นอึมครึม โดยเฉพาะจากปากเราเองนะคะ พูดอะไรไปก็คิดนิดนึง เพราะว่าเกณฑ์ที่จะทำให้เพื่อนร่วมงานเบื่อหน่ายคุณ เขามองเราไม่ดีเราพูดไม่เข้าหูเขาทำให้บรรยากาศค่อนข้างที่จะเสีย เราเองทำงานเราก็ไม่มีความสุขด้วยนะคะ ช่วงนี้จะคิดจะพูดจะทำอะไรก็ให้คิดซะก่อนก่อนจะทำหรือก่อนจะพูดนะคะ การค้าขายก็เช่นกันช่วงนี้ใครที่ทำอาชีพค้าขายเป็นพ่อค้าแม่ค้า ถ้าเกิดเหนื่อยหน่อยก็ให้ระวังคำพูดคำจาของตัวเองเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเกณฑ์ที่จะเสียลูกค้าเพราะคำพูด หรือบางทีเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจคนอื่นเข้าใจผิดก็มีเช่นเดียวกัน ถ้าถามว่าความฝันแบบนี้ค้าขายดีไหม ค้าขายดีค่ะ แต่ว่าอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ ช่วงนี้การค้าขายอาจจะเหนื่อยขึ้นเป็นเท่าตัว แต่ก็สามารถอดทนได้เพื่อเงินนะคะ ใครที่มีเกณฑ์ที่คำพูดคำจาไม่ค่อยจะดีให้ระวังไว้ด้วย เพราะว่าวาจานั้นอาจจะทำให้คนอื่นรำคาญหรือไม่เข้าใกล้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้าขายหรือที่ทำงานก็ตามแต่ ส่วนเรื่องโชคลาภถามว่ามีไหม ถ้าเกิดใครวิ่งไล่ตามจับเขาทัน บอกได้เลยนะคะว่าสามารถเสี่ยงโชคได้ แต่ถ้าเกิดตามจับแล้วจับเขาไม่ทันนะคะ ให้ระวังเรื่องการเสี่ยงโชค คุณอาจจะได้เพียงแต่ว่าได้ไม่มาก แต่ถ้าเกิดจับได้ความมับนะคะ สามารถเสี่ยงโชคได้เลย ส่วนตัวเลขนำโชคสำหรับความฝันเรื่องฝันว่าวิ่งไล่จับใครสักคนหนึ่งนะคะ ตัวเลขนำโชคได้แก่เลขหนึ่ง เลขห้า เลขเจ็ด แล้วก็เลขเก้านะคะ เลขหนึ่ง เลขห้า เลขเจ็ด แล้วก็เลขเก้า หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า หรือ เจ็ดเก้า เป็นต้นนะคะ สามารถนำมาจับคู่กันเพื่อเป็นตัวเลขในการเสี่ยงโชคได้นะคะ เอาละค่ะ ย้ำอีกทีความฝันนี้มีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดี ถ้าเกิดในความฝันนั้นคุณวิ่งไล่จับเขาสำเร็จ สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณปรารถนานั้นก็จะสำเร็จไปได้ด้วยดี ส่วนถ้าในความฝันนั้นเราวิ่งไล่ตามจับเขาไม่ทันก็ให้เผื่อใจไว้ด้วยนะคะ โอกาสที่เราทำอะไรแล้วความสำเร็จจะมาเยือนนั้นก็มีน้อยมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะ ใครที่รู้สึกไม่สบายใจ ใครที่รู้สึกว่าฝันแบบนี้ฝันไม่ดีเลย ก็ทำบุญก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการแก้เคล็ด ส่วนใครที่คิดว่าดีแล้วก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปก็แล้วกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ